สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะลูก
วันนี้นะคะเราจะพาลูกหมีนะคะ ไปเที่ยวมีนาคาเฟ่ที่จังหวัดนครนายกกันค่ะ
โอเค เรามาถึงที่พักแล้วทุกคน สวยมาก โอเค ตอนนี้มาสวนน้ำแล้ว
ที่นี่นะคะจะมีสระว่ายน้ำทั้งหมด สี่ โซนด้วยกันนะคะ โซนที่แม่หมีชอบนะคะก็คือสไลเดอร์ยักษ์นะคะ กับโซนโต้คลื่นนะคะ โอ้โหคลื่นแรงสุดๆไปเลยค่ะ
นี่ อันนี้ ที่สูง ใช่
แต่มันแรงไหม
นอนราบกอดอก นอนราบกอดอก สนุกไหมคะ เล่นอีก เล่นเลย เออ เออ ระวังหล่น
อึ๊บอึ๊บด้วยแรงอึ๊บด้วยแรงใช้แรงหน้าอก
เออ
ใช้แขนดึงขึ้นมา
เออ ไป เออ เออ เออ
อันนี้อันนี้
โอ้ย สวยไหม บรรยากาศสวยมาก เหมือนมาเดินป่า ไปถึงไหม อ๋อ นี่สระว่ายน้ำ
อันนี้ตัวสระว่ายน้ำ
อืม
รู้สึกว่าเราจะอยู่ อันนั้นคือตรงไหนอันนั้นคือ
อันนี้เป็นสระสระละแวกนี้ลูก
ตรงสระตรงนั้นอ่ะมันคือตรงไหนที่
เออ
ที่น้องมิ้งน้องไบร์ทเล่น
เธอเหรอ
ตรงนั้น
นี่ไง ตรงนู้นเป็นที่สเก็ต ถ้าเตอร์เล่นสเก็ตเป็นนะ
ตรงนี้เป็นเป็นที่สวน
โอ้นี่
รถเล่นของเล่น
ของเล่นอุ้ยตรงนี้สวย เดินลงครับ ไป ตี
หาดใหญ่ไหม
เอา
เด็กๆพร้อมกันไหมคะ โอ้โหอร่อยไหมครับลูกอือหือยืดเลย อืม อืม
มันจะดี
กินสเต็กค่ะ
อืม โอ้โหตายแล้ว โอ้โหกินแบบ อันนี้มีอะไรบ้างอ่ะเหมือนลาซานญ่าเลยจริงๆแล้วคือพิซซ่าใช่ไหม เธออย่าดึงเล่นสิ โอ้ย